ครับก็สวัสดีช่วงเช้าๆนะครับของวันอังคารที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับวันนี้นะครับซุ้มมีดรวยทันใจของเราก็มีมีดมานำเสนอจำนวนสี่เล่มนะครับในราคาเล่มละแปดร้อยเก้าสิบ บาทพร้อมส่งแล้วกันนะครับราคาเล่มละแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ทั้งสี่เล่มนะครับเป็นงานตีร้อนจากเหล็กแหนบขึ้นรูปชุบแข็งด้วยน้ำมันอบคืนไฟสองรอบนะครับ ด้ามและฝักทำจากไม้ประดู่นะครับเข้าด้ามด้วยอีพ็อกซี่ ปักหมุดด้วยทองเหลืองนะครับ รัดหวายปอกเก้าสวยงามนะครับทั้งสี่เล่มนะครับเป็นงาน handmade ทั้งหมดนะครับนี่นะครับด้าม ไม้ประดู่ฝักไม้ประดู่นะครับสวยงามมากนะครับผมนะครับสำหรับลูกค้าที่รอคอยนะครับ ถ้าไปออกต่อก็เล่มละพันแปดร้อยบาทนะครับ โดยเล่มที่หนึ่งนะครับ ใบมีดยาว สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ ด้ามยาว สองจุดสาม นิ้วนะครับ อ๋อด้ามยาว หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ท้องกว้าง สองจุดสาม นิ้วสันกกหนาหกมิลไล่ระดับนะครับนี่นะครับเล่มที่หนึ่งนะครับสวยงามมากนะครับผม นะครับทิ้งผิวไฟนะครับ ใบมีดยาว สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วด้ามยาว หกจุดหนึ่ง นิ้วท้องกว้าง สองจุดสาม นิ้วสันกกหนา หกมิลไล่ระดับนะครับ ต่อมานะครับเล่มที่สองนะครับใบมีดยาว สิบสอง นิ้วนะครับ ด้ามยาว หกจุดสอง นิ้วนะครับท้องกว้าง สองจุดสาม นิ้วสันกกหนา หกมิลไล่ระดับนะครับนี่นะครับ สวยงามมากนะครับผม สินค้าเรารับประกันการใช้งานและความพอใจให้ตลอดชีพนะครับ หากมีปัญหาอะไรส่งซ่อมส่งเคลมฟรีนะครับหากซื้อไปแล้วไม่พอใจในตัวสินค้าเรายินดีเปลี่ยนเล่มใหม่ให้หรือคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับผมนะครับ ต่อมานะครับเล่มที่สามนะครับ ใบมีดยาว สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ด้ามยาว หก นิ้วนะครับท้องกว้าง สองจุดสาม นิ้วสันกกหนา หก มิลไล่ระดับนะครับนี่นะครับสวยงามมากนะครับผมนะครับ อ่านะครับดูนะครับสวยงามมากครับผม อ่าต่อมาเล่มที่สี่นะครับ เล่มที่สี่ อ่า เล่มที่สี่นะครับ ใบมีดยาว สิบเอ็ด นิ้วนะครับอ่า อ่ากล้องแพนมาหน่อยครับเล่มที่สี่นะครับใบมีดยาว สิบเอ็ด นิ้วนะครับด้ามยาว หก นิ้วนะครับท้องกว้าง สองจุดสอง นิ้วสันกกหนา ห้า มิลไล่ระดับนะครับ นี่นะครับสวยงามมากนะครับอ่า ทั้งสี่เล่มนะครับเป็นงาน handmade ทั้งหมดนะครับนะครับผม เป็นงานพรีเมียมเกรด เอ นะครับนะครับ อ่าสินค้าเรารับประกันการใช้งานและความพอใจให้ตลอดชีพนะครับ หากมีปัญหาอะไรส่งซ่อมส่งเคลมฟรีนะครับหากซื้อไปแล้วไม่พอใจในตัวสินค้าเรายินดีเปลี่ยนเล่มใหม่ให้หรือคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับ อ่า ลูกค้าท่านใดอยากเห็นหน้าตาน้าป้อนะครับดูได้ใน Facebook น้าป้อชัยภูมินะครับนะครับฝากติดตามผลงานด้วยนะครับใน Facebook น้าป้อชัยภูมิหรืออยากไปดูมีดนะครับก็ดูได้ใน Facebook โรงตีมีดรวยทันใจนะครับนะครับ ฝากติดตามผลงานทางช่อง YouTube ซุ้มมีดรวยทันใจด้วยนะครับ สนใจทักปิดได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า แปด สี่ ห้า หก เจ็ด สาม นะครับ ศูนย์ หก สาม เก้า แปด สี่ ห้า หก เจ็ด สาม นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามนะครับสำหรับทุกคำชมเชยที่มีเข้ามาครับมีดดีมีดคมมีดแข็งแรงใช้งานดีมากครับดีเยี่ยมมากครับซื้อแล้วซื้ออีกนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับสวัสดีครับผม